สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว การทำกับข้าว ป่านะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับท่านหัวหน้า
ตอนนี้กำลังจะก่อไฟขึ้นครับ
ครับผม
เพื่อจะทำการหลามปลากระป๋อง
ครับผม
วิถีชีวิตของเจ้าหน้าที่อยู่ป่า
ครับผม นี่นะครับ
มันมาหาอีกฝันไหมอยู่
นี่นะครับ ไม้ที่จะทำหลาม
บ่มีโถ กูมีอ่ะ
ไหน
มีอยู่ปะครับ
บ่มี
ผักครับผัก นี่ครับ วิธีการครับ
แต่วุ้นว่ะ
มาเช่น มีบ่
มาดูกันครับ
นี่เป็นวุ้นจากไม้ไผ่ครับ
ครับนี่ครับ
อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ครับ กินได้ครับ กินได้
อ๋อ กินได้ใช่ไหมครับ
กินได้ครับ
กินได้ไหมครับ
ได้ครับ
ลองกินนะครับ โอ้โหกินได้ครับผมกินได้กินได้
อร่อยด้วยครับ
อร่อยด้วยครับ
มีน้ำปลาแล้ว
นี่คือวิถี ชีวิตในป่านะครับ วิธีการทำนะครับ
ปั่นไม้ใส่เจ๊อย่างเงี้ย
นะครับ อร่อยไหมครับ
ลองกินดูครับ
นะครับชัดๆครับ โอ้โห นี่เขาเรียกอะไรครับ
วุ้นจากกระบอกไม้ไผ่ครับ
อ๋อ กินได้นะครับเนาะไหนๆผมชิมหน่อยครับ
ได้ครับ
ตรง ไม่กัด ได้พอดีเลย
เอาเศษไม้ออกเลย
เดี๋ยวเช็ด
ไม่เอาออกได้ไหมครับ
ได้แต่ก็ทุยๆออก
<laughs>
ที่จะกล้าข้อ
อืม
ถ้ามีเอาไปยำ
เกิดมาผมยังไม่เคยกินนะครับเนี่ย
พริกหอมข้าวคั่วใส่
หัวหน้าลองดูหน่อยครับ
โอ้ของอร่อย
ครับ
หอมข้าวคั่วใส่
เราจะใส่น้ำไปก่อน
ครับ
นี่คือจะเป็นลำปลากระป๋อง
ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่น้ำครับ มาแล้วครับ
อันนี้ไม่ได้บอกยี่ห้อครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องได้กินกัน
ครับ วิถีชีวิตในป่า
ไปแห้งเลย
ปลาแห้งของเรามีเนาะ
ครับอยู่กระเป๋าของผมครับเดี๋ยว
มาเดี๋ยวมาลาม
นะครับเปิดปลาแห้งครับอยู่ไหนเนาะปลา เรียกปลาจิโกครับ นี่ครับมาแล้วครับปลาจิโก
ปลานักลวก
ใส่ปลากระป๋องลงไป
ครับใส่ปลากระป๋องครับผม
มีตัวเองแต่ที่เป็นบนอยู่เลยเดียว
ครับ นะครับอันนี้คือ ปลาจิโกนะครับ ผม
ใส่ตัวเดียวพอ
ใส่ตัวเดียวครับ อันนี้คือทำอะไรครับเนี่ย
ติดลัก
หลักใช่ไหมครับ
มันกี่แห้งเลย
อะไรคือหลักครับ
อะไรคือหลัก
ติดตามชมตอนต่อไป
ตอนนี้นี่แหละครับ <laughs> จมอยู่นี่ <laughs> มาดู วิธีการ เอาปลาจิโกใส่นะครับปลาแห้ง
บ่ได้ครับบ่ได้
ใส่บังหลามนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ข้างใน แล้วต่อไปก็ผมก็จะได้เฝ้าครับ
เอาความนัวเนาะ ความนัว
นัวนี่แปลว่าอะไรครับเนี่ยนัว
น้ำปลา
ภาษาไทยแปลว่าอะไรเนาะอร่อยมากปักใต้ก็แซ่บจังหู้ร่อยจังหู้
เรามีน้ำพริก
ครับ ครับน้ำพริก
ปลาร้า อย่างดี
ครับ
เฮ้ยจะดำออกมา
วิถีชีวิตในป่าในป่านะครับของ
ไหน เจบดำมา เจดำ
เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ไพรนะครับผู้พิทักษ์ไพร นี่คือน้ำพริก น้ำพริกอะไรครับ
อันนี้น้ำพริกปลาร้า
อ๋อบ้านคอยเอิ้นปลาแดกนี่แหละครับ
ปลาแดกบองครับปลาแดกบอง
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบองครับ
ของแซ่บ
ปลาดองปลาแดก
น้ำพริกปลาร้า ใส่น้ำอีกสักหน่อย
เติมน้ำครับเติมน้ำ
น้ำอีกสักหน่อยก่อน
หุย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 
ได้เลย
เอาเจียวบอง
อุ้ย
เจียวดำเจียวดำ
ใส่ด้วย
สุดยอดสุดยอด
เจียวดำ
ดูเจียวดำหน่อย เจียวดำเนี่ย
โชว์เจียวดำครับนี่ครับ
ยอดยอด
โอ้เจียวดำ
ทำเองครับทำเองครับ
ครับทำเอง
อันนี้ทำเอง อ่ะทีนี้เราจะทำการ เอาอย่างนี้เลยบ่
ทำการหลามนะครับ
กินจะล้นนะ
นี่ครับ
จับใบกล้วยมา
วิถีชีวิต
จับใบกล้วยมาหน่อย นี่ขยะเราต้องเก็บครับ
ในไพรนะครับ ครับผม
ต้องเก็บทุกอย่าง จะรักษาธรรมชาติไปครับ เราจะอนุรักษ์เราเก็บไว้นี่ก่อน
ครับเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ ทำอะไรอีกครับนี่ ขั้นตอนต่อไปผมจะได้ทำมั่งเปลี่ยนมือกล้อง
โอ้มีน้ำมาจุด
เราทำแค่บ้องเดียวใช่ไหมครับ
บ้องเดียวครับบ้องเดียวพอ
บ้องเดียวพอ
วันนี้เรายังไม่ได้เข้าป่าลึก
ครับ
ก็เอาแค่นี้ไปก่อน
นี่เขาเรียกอะไรครับนี่
อันนี้
หลามอะไรนะครับ
เขาเรียกว่าหลามปลากระป๋อง
หลามปลากระป๋องนะครับใส่น้ำพริก
ใส่น้ำพริกดำ
ปลาจิโกปลาแห้งเรานี่นะครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอนใช่ไหมครับ
ของดีจากธรรมชาติ
เขาเรียกว่าหลามปลาลืมทุ่ง
<laughs> หลามปลาลืมทุ่ง จบเลยไหมครับหรือยังไงเอาต่อ
ก็ รอให้มันเดือดปุ๊บเราก็จะใส่
บ่คลิปมันนี้โดนโฮดมันผู้เบิ่ง
แม่นบ่ครับ
ใบมะกรูด
ตัดอัน กดสคริปต์ไป
อ่ะ
ก็จะคลิปไว้ก็หายโตตัว
รอแค่สุกนะครับ ชอบ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ